เอออ่ะได้เริ่มแล้วครับบวงสรวงวันนี้ครับ RUNAWAY หนีไปก็ตายเปล่าครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็โปรเจกต์นะครับเอ่อ
ค่ะ
RUNAWAY นะครับหนีไปก็ตายเปล่าเนาะอันนี้ก็เป็นเอ่อ Grow Entertainment นะครับก็ร่วมกับบ้านฉันนะครับก็ร่วมผลิตกันในวันนี้นะครับแล้วก็มีนักแสดงหลักสามคนเนาะน้องมิวสิกน้องปลายฟ้าแล้วก็น้องเปียโนนะครับแล้วก็มีพี่น็อตกับพี่ต้นด้วยมาเป็นในรับบทในในส่วนของซีรีส์เรื่องนี้เนาะก็ถือว่าจริงๆเอ่อเราเองก็ตั้งใจมากๆเนาะทีมงานทุกคนนะครับก็เต็มที่มากๆแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้เองเนี่ยก็นับว่าเป็นเอ่อซีรีส์นิยายเนาะ จี แอล นะครับที่เป็นเอ่อซีรีส์ผีสยองขวัญ
สยองขวัญ ค่ะ
นะครับก็มีความท้าทายมากๆเนาะในปีนี้ที่เราได้เปิดตัวเป็นเอ่อซีรีส์นิยายผี จี แอล ในการทำในครั้งนี้นะครับก็ยังไงก็ขอฝากด้วยครับเพราะว่าทางผู้กำกับเองพี่โอ๊ตนะครับก็เต็มที่มากๆในการที่ได้รับร่วมทำในโปรเจกต์ครั้งนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยก็ติดตามนะครับรับชมนะครับก็ซีรีส์น่าจะ on ปลายปลายปีนี้นะครับที่ช่องสามนะครับยังไงก็ขอฝากทุกท่านด้วยนะครับผมครับ
อ่ะถามพี่โอ๊ตกลับเลยค่ะ
พี่โอ๊ตครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับซีรีส์ที่ออกเป็นแบบ
เรื่องนี้ครับ
girl love แนวสยองขวัญเรื่องนี้
ครับก็ ผมว่าถือว่าเป็นความท้าทายดีนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องแรกเลยครับที่เป็น girl love แล้วก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับผีด้วยเนาะ ซึ่งแล้วพอนิยายของ คุณนักเขียนเขาเขียนมาดีด้วยแล้วเนี่ย ผมว่ายิ่ง เราต้องยิ่งทำให้มันดี ดีให้ภาพที่คนที่ได้อ่านไปอ่ะได้เห็นภาพแล้วแบบตรงตรงจากสิ่งนั้นหรือว่าดีกว่านั้นยิ่งขึ้นไปอีกครับ
ออกมาจากนิยายเลย
ใช่ใช่ใช่
ใช่
แล้วสำหรับเคมีของแบบว่านักแสดงแต่ละคนแต่ละคู่อะค่ะ
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ย ถึงถึงแม้เขาจะเพิ่งเคยเจอกันในครั้งแรกอะแต่ผมรู้สึกว่าเออเขาน่าจะมีโชคชะตาต้องกันเลยบางอย่างในอดีตชาติ
นี่
ชะตาต้องกัน
ไม่ไม่ ไม่ต่างจากในในเนื้อเรื่องเลยครับ <laughs> เขาสนิทกันเร็วผมรู้สึกว่าเออเขาก็นั่งคุยเล่นในกันไปเรื่อย
ครับอื ม
เรียกว่าเคมีมาแน่นอน
ๆใช่ครับ
สำหรับคู่นี้แล้วสำหรับนักแสดงอื่นเห็นบอกว่ามีตัวละครลับด้วย
ครับ อ่า
ใช่ค่ะ มีตัวละครละครลับหลายตัวเลยค่ะ
เมื่อกี้เราไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
เออเหรอจริงไหมครับ
ใช่
แต่ออกมายืนก็ดูไม่ค่อยลับแล้ว <laughs> เปิดเผยแล้ว
เออแล้วแล้วอย่างบทของน้องเปียโนที่รับบทเป็นผีต่อไปยังไงบ้างครับกับบทนี้ครับ
ยังไงกับบทนี้นะครับ
อ่ากับบทนี้ครับ
เอาถามผมนะครับหรือถามเขา
ถาม
อ๋อ
พี่พุ่มกับก่อน
ร่วมกับก่อน
ครับ
ก็ได้ครับ
ก็จริงๆน้องจริงๆผมแอบสงสารน้องนะครับน้องน้องเขาน้องเขาหน้าตาหน้าตาดีมาก แต่ว่าน้องเขาถูกจับแต่งเป็นผี ผมก็พยายามคุยกับพี่เนมคุยทางทางประตูว่า ทำน้องเขาให้เป็นผีที่สวยได้ไหมเราอย่าไปทำร้ายน้องเขามาก
เราเรามี part ที่เขาสวยนะคะ สวยแบบสวยมากด้วย แต่ว่าด้วยนิยายเนาะมันก็ต้องมีความแบบว่าเป็นสยองขวัญก็ต้องมีความแบบ อาจจะพี่ขอโทษเปียโนด้วย
อยากสวยแค่ไหนจ่ายใต้โต๊ะ
แสดงว่าต้องเห็นน้องสวยก่อนให้น้องได้เห็นไม่ใช่ได้โชว์ความ ส่วนล่างก่อนใช่ไหมคะ
ได้บ้างค่ะ
ต้องต้องต้องได้บ้างครับแต่ผมจะพยายามทำให้ผีเรื่องนี้ดูน่าจดจำแล้วกันครับ
ได้บ้าง
อ่
ครับ
ให้นักแสดงแต่คนแนะนำตัวกับบทละครเอ่อบท
า
character นิดนึงแล้วกันค่ะ
character ในซีรีส์นี้ เริ่มจาก
ค่ะจากมิวสิกกับ
อามิวสิกก่อน
ได้เลยค่ะ
ไฟฟ้า
ก็มิวสิกนะคะรับบทเป็นวินค่ะ ก็จะเป็นเด็กผู้หญิงที่เรียกได้ว่ากำลังจะตายแล้ว แล้วเราก็กำลังหนีผีที่เป็นแบบเจ้ากรรมนายเวรตามเรามา แล้วบังเอิญเราก็ได้มาเจอกับคนที่รู้สึกว่าเขาจะช่วยชีวิตเราได้ในระยะเวลาที่เหลือค่ะอืมของงั้นส่งต่อ
บท บทของเราหนักขนาดไหนเหมือนต้องไปนอนในโรงแล้วมีโหอะไรไม่รู้วิญญาณตามจองรางจองเวรกรรมเยอะมากหนักมากเธอ
อืม เออ เข้าใจคือจริงๆแล้วสิ่งรู้สึกว่าการเห็นผีแบบสั่งได้อะมันเป็นเรื่องที่ยากเพราะว่าตัวละครนี้มันเป็นตัวละครที่เหมือนเราจะต้องแบบเป็นคนมี sense อยู่แล้วด้วยแต่ว่าครั้งเนี้ยมันไม่ใช่แค่แบบการมี sense หรือว่าเห็นผีแต่มันคือกำลังจะถูกเอาชีวิตอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าความสับสนของความรู้สึกตัวละครอะน่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะ
มันหนักไหมบางทีเราต้องเล่นกับพวกความเชื่อเนาะการทำพิธีสะเดาะเคราะห์นอนในโรงต่อชะตาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
หนักขนาด
คือหนูเองก็รู้สึกว่าการแบบ รู้สึกว่าเรากำลังจะตายอ่ะหนูรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยไปทัชหรือว่าไปสัมผัสมันมาก่อนแต่ว่าเราจะต้องมารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรากำลังจะเหลือชีเวลาอีกนิดเดียวแล้วอ่ะเราจะทำยังไงกับเวลาที่เหลืออยู่ตอนนี้ดี
ไฟฟ้าล่ะคะ
ปลายฟ้าครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปลายฟ้าค่ะ
เรายังไงบ้างครับ
รับบทเป็น ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปลายฟ้าค่ะ รับบทเป็นบุญบุญนิสาค่ะ ลูกของร่างทรง เรามีอาชีพเป็นมือปราบผีค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
คล้ายๆเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ๋อ
ประมาณนั้นค่ะ
มีมีเวทมนต์เอ้ยมีเวท
มีของขลังมีของพิเศษอะไรที่สามารถไปปราบเขาได้ไหมพี่เห็นแบบรูปแบบประกายใช่ไหม
อุ้ย มี อันนั้นน่ะเป็นของแบบว่าของพิเศษของหนูเลยแบบของติดตัวที่แบบ
ติดตัวตลอด
เป็นอันเดียวอันในโลกเลยที่เรามี
อืมอืม
สำคัญมากแต่เราก็ให้เขาเพราะว่าเรารักเขายิ่งกว่าชีพตัวเอง
ส่วนตัวเรามีความเชื่อหรืออะไรเรื่องพวกนี้อยู่แล้วไหมครับเกี่ยวกับพวกอ่าสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งลี้ลับอะไรอย่างเงี้ย
อะไรกันเนี่ย
ส่วนตัวใช่ไหมคะ
เออส่วนตัว
ส่วนตัวเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็แบบว่าไม่ลบหลู่ด้วย เพราะว่าเราเชื่อ เรายิ่งแบบว่าพอมาเล่นมันก็อิน เพราะว่าเรา ค่อนข้างที่จะ อินกับเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วด้วยค่ะ
เออแน่นอนมามันเป็นซีรีส์ยูริหลายคนคาดหวังเนาะ เอ็น ซี หรือว่าอ่าจากจิ้นฟินอะไรอย่างเงี้ยเรามีเนาะจุ๊บจุ๊บตอนสุดท้ายก่อนที่จะเริ่มไป อ่าที่ได้ดูมาแล้วเป็นไงบ้างลูกแบบนี้จ๊ะ
ค่ะก็มันเป็นซีรีส์ผีอะเนาะพี่แบบว่ามันก็จะมีทั้งความหลอนลุ้นแล้วก็เรื่องรักเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องมีแต่จะมียังไงบ้างก็ต้องรอติดตามนะคะ
อ๋อ
ค่ะก็
เปียโนครับ
ค่ะ
คุณผีขวัญยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะเปียโนนะคะรับบทเป็นจอมขวัญจอมขวัญนรการกุลนะคะก็ ที่ทุกคนเห็นนะคะคือชาติปัจจุบันหนูนะคะคือหนูขิดแล้วค่ะ
เออ
<laughs> แต่ว่าชาติที่แล้วอ่ะหนูเป็น พี่น้องฝาแฝดกับพี่ต้นค่ะก็คือจอมขวัญแล้วก็จอมพลหนู
มีต้นฝน
อยู่ในครอบครัวที่ถูกเลี้ยงมาอย่างดีค่ะถูกเอ่อส่งไปเรียนที่อังกฤษทั้งคู่ค่ะแล้วก็
อ๋อ
โดนครอบครัวกดดันแบบอยากให้จบมาปุ๊บเนี่ยทำธุรกิจกับครอบครัวแต่หนูเป็นคนที่รักอิสระมากแล้วก็ได้มาพบรักกับใครสักคนหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือเปล่าค่ะ
อ่าก็ จบก่อนตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวมันจะเยอะไป
อ่า
อย่าเล่าหมด อย่าเล่าหมด
อีกไว้หน่อยอีกไว้หน่อยไม่มีใครเบรกเลยจบเรื่องแล้ว
เออเป็นผีตลอดเลยสวยของหนู
ใช่เพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะคือพูดหลายรอบมากเลยนะคะ คือโดนล่อซื้อมา ว่าจะได้เป็นผีที่สวยนะคะตอนที่หนู cast เนี่ย โหหน้าเต็มแน่นอน คิดว่าหน้าเต็มบอกว่า character คือตรงเปียโนมากๆเลยนะคะ สูงขาวยาวผมดำตรง สรุปในผีคือในเรื่องไม่มีสวยสักตอนเลย เราก็ต้องโดนหลอกมาค่ะ แต่ว่าต้องรอลุ้นว่าในซีรีส์จริงๆจะมีสวยสักกี่ตอน
โอ้ย
อินเตอร์
พีเตอร์แน่นอนค่ะเพราะสำเนียงแบบว่า เดี๋ยวก็รู้
เออพี่ฟังแล้วแบบ เออมันยากง่ายยังไงไหมกับการเล่นบทเป็นผีแล้วเหมือนเป็นตัวละคร
ค่อนข้างที่จะท้าทายมากค่ะ เป็นคือหนูเคยเกริ่นไว้นะคะ ว่าจริงๆแล้ว หนูไม่เคยรับซีรีส์เลย เพราะหนูไม่เคยเห็นตัวเองในเวอร์ชันที่แบบต้องมานั่งท่องบทแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูชอบร้องเพลงมากกว่า แล้วพอได้โอกาสครั้งนี้หนูเลยลองดู เพราะว่า หนูจะชอบหนังที่แบบดราม่าไม่ใช่แบบมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นมุ้งมิ้งอาจจะไม่ใช่แนว ก็เลยพอเป็นเรื่องนี้เอ้ย เรื่องผีก็คิดว่าเฮ้ยหนีผีอ๋อเป็นผีไปไล่เขา อ่ะอะไรอย่างนั้น
หนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงหนูจะสวยตอนชั่วโมงไหนคะ
กี่โมง
เป็นคำถามที่ หลังอาบน้ำค่ะ
อ๋อ
ต่อไปค่ะ
ครับผม
เออ
โอ้โหเราจะไปอยู่ข้างต้นต้นกันเลยครับ
ครับผมผมต้นนะครับ ก็รับบทเป็นจอมพลนะครับผมพี่ชายของจอมขวัญครับ
เออ
ครับ
รับยังไงจะมีเปิดเผยอะไรมากกว่าที่ไม่รับที่อะไรอย่างนี้ไหมของพี่ต้นหรือว่ายังไงเอ่ยบทของเรา
อ๋อ ก็บอกแล้วครับว่าจะเป็นตัวละครลับนะครับผมอาจจะมาในตอนที่กำลังแบบคับขันอะไรเงี้ยครับผมก็รอติดตามได้ครับผม
ร้อยหกสิบแปดชั่วโมงเราจะไม่รับตอนชั่วโมงไหน
เออ
ก็อาจอาจจะเป็น ผมก็ยังไม่แน่ใจเลยครับผม ก็แล้วแต่ผู้กำกับจะให้ออกเมื่อไหร่
ต้นหนึ่งร้อยแปดชั่วโมงชี้เป็นที่ตาย ถ้าคิดเป็นวันกี่วันที่ที่ที่คิดมาแล้ว
สามวันครับผม
ปี ไม่ทาย
เอาเจ็ดวันเจ็ดวัน
สามครั้งอะกี่วันจ้าหนึ่งร้อยแปดชั่วโมง
ร้อยหกสิบแปดชั่วโมง
อ่านยี่สิบสี่จ้ะตุ๊ดตุ๊ดพี่คิดมาแล้ว
เจ็ดวัน
อ้าวเก่งมาก
โอเคครับ
เล่นอีกอีกอีก
ครับผมก็โอเค ต่อเลยครับผม
พี่น็อต
เจ็ดวันครับ ตอบแล้ว อ๋อ ครับ
ของเราครับ
ที่ท
โอเค พูดได้ใช่ไหมครับ
ำครับ แต่ว่า เก็บไว้นิดนึง
เดี๋ยวไว้นิดนึงก็ในเรื่องนะครับ รับบทเป็นพี่ธรรมครับ แต่ว่าจะเป็น จะเกี่ยวอะไรกับตรงนี้คนไหนบ้างรอติดตามแล้วกันนะครับ
เป็นพี่ชายน้องบุญ
เป็นพี่ชายเอาเอางั้นเลยเหรอ
ได้บอก
โอเคครับ
ได้บอกได้แต่ว่ามากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
โอเค ก็คือเล่นเป็นพี่ชายของน้องบุญนะครับ ก็ในเมื่อเรามีน้องสาวที่เป็น มือปราบแล้ว พี่ชายก็ต้องเป็น
อย่าบอกนะว่า
ไม่ได้เป็นอะไรเลย
ก็ไปติดตาม
เอายีนเด่นไปให้น้องหมดแล้ว เป็นคนที่น่ารักครับผมเป็นพี่ชายที่น่ารักแน่นอน โอเค
แล้วก็เอ่อซีรีส์เรื่องนี้ยังไงบ้างคะตอนนี้ขั้นตอนอยู่ตรงไหนกันแล้วจะได้ดูเมื่อไหร่
ตอนตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มเปิดกล้องค่ะ ก็ใกล้ๆแล้วภายในเดือนสิงหานี้ เราเปิดกล้องแน่นอน ตอนนี้ก็ pilot แล้วอยากให้ทุกคนแบบติดตาม pilot ของเรา ถ้าใครยังไม่ดูอยากให้ดูค่ะ เพราะว่ามันเข้มข้นมากเราพยายามจะปั้นช็อตพี่โอ๊ตก็คือถ่ายแบบ cinematic เลยช็อตต่อช็อตดีไซน์ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่กับวงการ Girl Love ด้วย ก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามมากๆจริงๆค่ะกับซีรีส์เรื่องนี้
น่าจะเป็น location ที่แบบหลอนๆแน่
ก็ ก็ประมาณนึงค่ะประมาณนึงก็ทุกทุกฝ่ายทุกทีมก็พยายามทำให้เอ่อเหมือนกับนิยายมากที่สุดและใกล้เคียงที่สุด เพราะว่าเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าเอ่อแฟนคลับนิยายเยอะมากค่ะ เราก็อยากให้คนอ่านแบบได้รับเต็มๆเป็นภาพแบบที่คนอยากเห็นนะคะ
เปิดกล้องแล้วแล้วก็จะได้ดูแบบภายในปีนี้ไหมคะ
ภายในปีนี้แน่นอนค่ะ
ไวมาก
ค่ะ ภายในปีนี้เอ่อเราบอกเรายังไม่บอกเนาะ
ปลายปี
ปลายปีปลายปีค่ะ อะไรนะคะ
ฮาโลวีนไหมฮาโลวีน
ยังไม่บอก ยังไม่บอกดีกว่า
ค่ะ
ไม่บอกเท่ากับ
ค่ะ อาจจะใกล้ๆค่ะ ใกล้ๆค่ะ
งั้นจะขอตัวแทนฝาก
มากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้น้องเลย
น้องมิวสิกเลยค่ะ
อ่าได้เลยค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ จี แอล ที่มีรสชาติแตกต่างจากที่ทุกคนเคยได้แบบว่ารับชมกันแน่นอน ยังไงก็ขอฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะ ว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ไม่ได้มีแค่ผีแน่นอน มันจะมีเรื่องราวอีกเยอะมากๆ ที่ทุกคนสามารถรอติดตามได้ค่ะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ
ใครจะฝากไหม
ไหม
ปลายฟ้าหน่อยครับฝากเลยฝากฝากซีรีส์หน่อยครับ
ค่ะ ก็อย่างที่มิวสิกบอกเลยค่ะ รับรองว่าเรื่องนี้มันครบรสมากๆ แล้วก็หนูเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับประเทศเรามากๆเลยค่ะ ก็สนุกค่ะ รับรองได้เลย เพราะพวกเราตั้งใจกันมากๆค่ะ
โอเค ขอบคุณทุกท่าน
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปนะครับ